สวัสดีครับ เพื่อนเพื่อน ทุกท่าน คลิปนี้เทพพระสยาม ขอนำเสนอ พระปิดตา เรื่องชื่อ หลวงปู่จีนวัดท่าลาดเหนือ อำเภอพระนมสารคาม จังหวัดฉะเชิงเทราครับ สำหรับหลวงปู่จีน เป็นพระกัมพูชาครับ เมื่อครั้ง หลวงพ่อแก้ววัดเครือวัน และหลวงปู่ทองวัดราชโยธา ได้ธุดงค์ร่วมกัน และข้ามไปฝั่งกัมพูชา ซึ่งสมัยนั้นเป็นป่า หนาทึบมาก ได้พบพระภิกษุชาวกัมพูชาองค์หนึ่ง คือหลวงพ่อจีนนั่นเองครับ สนิทสนมกัน และหลวงปู่จีน ขอธุดงค์เข้ามาประเทศไทยร่วมด้วย คือขาไปสององค์ ขากลับได้สามองค์ครับ คือหลวงปู่จีน เมื่อ มาถึงพระนมสารคาม ดวงหลวงปู่จีนจะได้อยู่ที่วัดท่าลาดเหนือ ท่านจึงขอ จำพรรษาที่วัดท่าลาดเหนือ หลวงปู่ทองกับกทมครับ หลวงพ่อแก้ว กลับวัดสาทะเลเพชรบุรีครับ ได้แยกย้ายกันครับ สำหรับ หลวงปู่จีนเกิดเมื่อปี สองพันสามร้อยห้าสิบเจ็ด ตลอดเวลาที่ท่านครองวัดลาดเหนืออยู่ สี่สิบสาม ปี ท่านสร้างเครื่องรางของ ขลังไว้ มาก และพระปิดตาที่มีชื่อเสียง จนเป็นที่กล่าวขวัญ แด่สาธุชนทั่วไป พุทธคุณแคล้วคลาดปลอดภัย โชคลาภเมตตามหานิยม ค้าขายคล่อง ตลอดเวลาที่ท่านครองวัดซากเหนืออยู่ สี่สิบสาม ปี ท่านมรณภาพ ปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบ สิริอายุ แปดสิบสาม ปีครับ ชมภาพครับ ภาพนี้ คือพระปิดตา แข้งหมอนใหญ่ครับ อันนี้พิมพ์นิยมนะครับ พระเนื้อจะแกร่งมากครับ แข้งแข้งหมอนนี่จะใหญ่นะครับ หนาทึบ เห็นไหมครับ ชมความเก่าของเนื้อพระ ความเป็นธรรมชาติ ของเนื้อพระครับ ชมข้างหลังครับ มีความเก่า ความเป็นธรรมชาติของเนื้อพระครับ องค์ต่อไปครับ องค์นี้พิมพ์เม็ดกระบอกใหญ่ครับ ลักษณะจะเหมือนเม็ดกระบอกครับ ของแท้ เนื้อจะเกินตรงศีรษะนี่ครับ นี่ครับ จะมีเนื้อเกินอยู่บนศีรษะครับ และจะมีเนื้อเกิน ตรงนี้ครับ แข้งหมอนครับ แข้งเป็นหมอนนะครับ หลวงพ่อจีนจะแข้งเป็นหมอน ชมข้างหลังครับ นี่นะครับ ท่านใช้ชันโลง ผสมรัก ทาปิดทับไว้ครับ ดูความเก่าของเนื้อพระครับ ดูความเป็นธรรมชาติขององค์พระ นี่นะครับพิมพ์เม็ดกระบอกใหญ่ครับ องค์ต่อไปครับ องค์นี้ก็ เม็ดกระบอกใหญ่ครับ เนื้อกะลาครับองค์นี้ครับ เห็นไหมครับ จะมีเนื้อเกินตรงนี้ครับ ด้านหลังครับ ความเป็นธรรมชาติ ของเนื้อพระครับ แกร่งมากครับ องค์นี้พิมพ์สามเหลี่ยม แข้งหมอนใหญ่ครับ หลวงปู่จีนท่านสร้าง แขนซ้ายนี่ข้อศอกซ้ายนี่จะสั้น เล็กน้อยครับ นี่ครับ สั้นกว่า แขนขวาครับ หลวงปู่ภู นำแบบไปสร้างอีกครั้งหนึ่ง พิมพ์จะตื้นกว่านะครับ ข้อศอกขวากับซ้ายจะยาวเท่ากันครับ นั่นหลวงปู่ภูท่านสร้างนะครับ จำไว้เลยครับ อย่าไขว้เขว พิมพ์จะลึกกว่าครับ หลวงปู่ฟูจะตื้นกว่าครับ นี่เลยครับพิมพ์สามเหลี่ยม ชมข้างหลังครับ ความเก่าความเป็นธรรมชาตินะครับ องค์ต่อไปครับ อันนี้ พิมพ์หยดน้ำ หรือกลีบบัว เป็นพิมพ์ไม้ค้ำเกวียนครับ นี่เลยครับ ไม้ค้ำเกวียนหลวงปู่จีนครับ ดูความเก่าครับ ดูความเป็นธรรมชาติ ชมข้างหลังครับ ความเก่าของเนื้อพระ ความเป็นธรรมชาติของเนื้อพระครับ ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยครับ ขอบคุณมากครับ